สวัสดีนะคะท่านผู้ชมกลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สุจะพาเพื่อนๆมากิน ลูกชิ้นทอดกับฮอทดอกทอดด้วยค่ะเพื่อนพร้อมน้ำจิ้มอร่อยๆทำเองค่ะนี่ค่ะน่ากินมากๆเลยแฟนสุ เราก็ยังกินได้แล้วชอบมากแล้วว่าแซ่บดีแล้วก็มายืนกินอยู่ <laughs> เราล่อเราล่อบ่ไหวสุว่าสุจะเฮ็ดวิดีโอเราล่อบ่ไหวเรามาขอกินก่อนสองไม้สามไม้อะเรากินค่ะเพื่อน เบิ่งด้วยค่ะเพื่อนน่ากินมากๆเลยเนี่ย น้ำจิ้มซุ มาเด้อค่ะเพื่อนมากินนำกัน ตอนแรกว่าสิเอาราดเนาะค่ะเนาะสุยานสุกินบ่เบิดอะดิเพื่อนเพื่อนอุ้ยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ด อืม โอ้ อร่อยอ่ะ อืม อยากกินมานานเหรอ นี่ค่ะลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นเอาไป ลูกชิ้นเอาไปทอดเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาใส่อ่าหม้ออบลมร้อนให้เขาขับน้ำมันออกจักหน่อยค่ะเพื่อนนี่ พอสูเป็นคนสอบลูกชิ้นทอดเนาะค่ะเนาะ เอาอย่างเอาก็ได้แต่ว่าสูสอบแบบทอดมากกว่าเพื่อนมันเพื่อนเบิ่งน้ำจิ้มอืม เห็นบ่เนี่ยอยากกินมานานแล้ว อืม ลูกชิ้นสูลูกใหญ่แฮง ลูกชิ้นนี่สูก็เฮ็ดเองนะค่ะเพื่อนเฮ็ดเองปั้นเอง แต่ว่าฮอทดอกนี่สูซื้อเอาสูบ่ได้เฮ็ดเองน้ำจิ้มก็เฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ มันหากินยากเราก็ต้องเฮ็ดเองเนาะค่ะอยู่ต่างแดนก็จั่งซี้ค่ะมีหยังเราก็เฮ็ดแล้วก็ดัดแปลงกันไป มาค่ะเพื่อน คำใหญ่ๆยั่วๆ อืม อยู่เมืองไทยก็หากินง่ายเนาะค่ะเนาะซื้อซื้อก็ได้กินล่ะ อยู่ต่างแดนนี่คันไปซื้อลูกชิ้นเองลูกชิ้นมันแพงนะคะเพื่อน ลูกชิ้นมันแพง คันถ้าเราสิมากินแบบนี้ บ่คุ้มดอกสุว่าเฮ็ดเอาเองดีกว่าแป๊บเดียว อืมสุอร่อยน้ำจิ้มสุ อืม มาค่ะกินตอนเพื่อนเมื่อกี้ลืมแตงไปเอาแตง <laughs> ไปหั่นมาได้เรียบร้อยละแตงสุนี่ค่ะ มันต้องอร่อยมันต้องกินคู่กับแตงเนาะค่ะเนาะ อืม ลืมหยังบ่ลืมลืมของสำคัญ มาเด้อค่ะเพื่อนมากินนำกัน อืม น้ำจิ้มซุก็เฮ็ดไว้หลายอยู่เด้อค่ะเพื่อน เดี๋ยวซูสิปล่อยให้เขาเย็นแล้วก็สิแพ็ค แล้วช่องฟิต น้ำอยากกินกะ เอาออกมาย่างเอาออกมาทอดแป๊บเดียวก็ได้กินละ อืม กะเผ็ดฮ้อนๆพอสมควรอยู่เด้อค่ะเพื่อนนี่ อร่อยฟินตลอด <laughs> อืม ฟินเหมือนกินลูกลูกชิ้นอยู่บ้านเฮาเลยค่ะเพื่อนน้ำจิ้ม รสชาติ โอ้ยยิ่งกินยิ่งอร่อยเพื่อนๆว่าสิกินบ่เบิดเอาไปเอามากะ หลายไม้อยู่เด้อค่ะเพื่อนเนี่ย ท้องก็ฮ้องดีดี สงสัยจะบอกว่าโอ้ได้กินของแซ่บแล้วเด้อ เพื่อนเบิ่ง เข้ากันดีดีเพื่อนๆกัน ลูกชิ้นสูมันลูกใหญ่ ลูกละคำเต็มปากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เบิ่ง อร่อยมากๆลูกชิ้น สูตรเป๊ะเวอร์เลยค่ะลูกชิ้นอันนี้ เฮ็ดกี่รอบกะออกมาเป๊ะเลย บ่มีผิดหวังอีหลีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อน อีกไม้หนึ่งเดี๋ยวสิกินข้าวแลงบ่ได้ อืม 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 <coughs> เผ็ดอยู่เด้อค่ะเพื่อนไผว่าบ่เผ็ด แต่สำหรับเฮาเองเฮากินเนี่ยเผ็ดส่ำนี้กำลังพอดีค่ะเพื่อนถ้าผู้ใดบ่มักกินเผ็ดก็ลดพริกไป มาค่ะเพื่อนๆคำนี้ ยั่วๆเลยน้ำจิ้ม สมกับที่อยาก อืม <laughs> เดี๋ยวสุก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะค่ะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ